จ้าพี่น้องขามาเด้อจ้าเช้านี้ก็มีก้อยเนื้อจ้าก้อยเนื้องัวเฮ็ดเองนะจ้าเฮ็ดเองซื้อมามื้อเช้านี่แหละจ้าก็เลยมาเฮ็ดเองค่ะซื้อมาขายนำจ้ะแจ่วค่ะแจ่วบีค่ะ อันนี้เนื้อค่ะซอยจุจ้าพี่น้องมาซอยจุจ้าใบบักตูมจ้าพี่น้องนี่ใบบักตูมค่ะ แล้วก็มีผักกันกระเดาเนี่ยผักขาเห่าค่ะพี่น้อง เปิดหากันมันหลายผักค่ะผักขาค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมหน่อยหอมบัวแบงหน่อยค่ะ แล้วก็บักทั่วพี่น้องบักทั่วค่ะบักทั่วอันพุ่มจ้ะซื้อมาจากตลาดเช้าเนี่ยจ้ามามาค่ะแซ่บๆพี่น้องก้อยก้อยเฮ็ดเองจ้าแจ่วก็ขมๆเฮ็ดเองคือกันค่ะพี่น้องก้อยเหนียวแจ่วขมพร้อมผักหลายอย่างพี่น้องมามามาเราใส่เลยผักโอ้แซ่บคักพี่น้องส้มผักส้มผักกาดเจียวปีพี่น้องเอาผักกาดเจียวปีใส่น้ำเข้ากันครับมีสมแน่มีขมแน่มีอมรมแอมแรมแซ่บครับพี่น้องเกลืออันก็ซอยจุมามาพี่น้องมาเด้อมาเด้อเยี่ยมเยี่ยมแซ่บ
พี่สันไหลกับจริงล่ะ
ขึ้นเครื่อง
ต้องเครื่องแล้ว